เป็นไขมันพอกตับจะทานสารสกัดยังไงดีทานแบบไหนทานอะไรบ้าง แนะนำแบบนี้นะคะถ้าไม่จำกัดงบนะแล้วต้องการที่จะทำให้จุดหมายปลายทาง ของสุขภาพเนี่ยดีนะคะทานได้ทุกตัวเลยค่ะทุกตัวมีตั้งแต่เบต้ากลูแคน ฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 2ตัวนี้ทานได้เลยนะคะ กับอีกอันนึงก็คือนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยี NRF2 NRF1 สามารถทานทั้ง4ตัวนี้ได้เลย ทำไมถึงให้ทานทั้ง4ตัวนี้ เพราะ ตัวที่1เลยนะคะเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นสารอาหารที่จำเป็นอยู่แล้วเวลาเรากินเข้าไปเขาไม่ได้เพียงแต่ไปทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงแต่เขายังไปลดขยะเพราะว่าตัว เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่าแมคโครฟาจเนี่ยหน้าที่ของเขาคือเก็บกินเซลล์สิ่งแปลกปลอมเขาไปลดคอเลสเตอรอลนะหลังจากที่เราทานเบต้ากลูแคนเข้าไปเนี่ยทุกคนจะรู้สึกได้ว่าอาการเพลียลดลงอาการเหนื่อยลดลงอาการที่มันมีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดเพราะว่าตัวเบต้ากลูแคนเขาจะไปช่วย ลดการอักเสบไปช่วยชะลอน้ำตาลในเลือดไปซับพิษ ให้กับเราด้วยเวลาที่เราทานเข้าไปนะคะซึ่งคนที่มีภาวะไขมันพอกที่ตับเนี่ย ส่วนใหญ่นะทุกคน เวลามีไขมันไปตรวจเนาะเยอะแล้วก็กินยาพอกินยาเสร็จ ร่างกายของเราเนี่ยไขมันเกาะตามเส้นเลือดพอเรากินยาเข้าไปเขาก็ย้ายไปเก็บไว้ที่ตับค่ะแล้วไปพอกไว้ที่ตับ ซึ่งสาเหตุของไขมันพอกที่ตับเนี่ยมันคือการกินแป้งเทียมเนาะ กิน ของหวานกินน้ำผลไม้พวกเนี้ยแล้วก็กินแป้งแปรรูป ถ้าเราย้ายการกินนะคะเรางดแป้งแปรรูปงดน้ำตาลงดอาหารที่เป็นน้ำอัดลมพวกเนี้ย น้ำผลไม้พวกนี้เนาะย้ายมากินผักมากินพืช ร่วมกับการทานโปรตีนถ้าเราสามารถย้ายการกินโปรตีนเนื้อสัตว์ได้มากินโปรตีนพืชได้ก็จะดีถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้แพ้ถั่วหรืออะไรนะคะแต่ถ้ายังไม่ได้คือให้เรากินโปรตีนที่ย่อยง่ายแล้วก็งด แป้งแปรรูปนะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะช่วยได้ ทีนี้ อันนี้คือวิธีการในการดูแลอาหารนะคะส่วนสารสกัดอย่างที่เนบอกไปก็คือเบต้ากลูแคนนะเขาช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลช่วยชะลอน้ำตาลในกระแสเลือดช่วยซับพิษเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ตัวที่ดีเวลาที่เรากินอันนี้เข้าไปมันมีประโยชน์อยู่แล้วแล้วมันมีข้อแนะนำว่าเราควรจะได้รับเนี่ยอย่างน้อยๆ2 ถึง 4 แคปซูลก็คือ600ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันแล้วถ้าทุกคนได้รับเบต้ากลูแคนที่บริสุทธิ์เนี่ยข้อดีก็คือมันสามารถทานได้โดยที่ไม่มีปัญหากับไตกับตับของเราเราสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะตัวที่2ฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 ตัวนี้ช่วยอะไร โคเอนไซม์ Q10 เนี่ยคือสิ่งที่ร่างกายของเรามีอยู่แล้วโดยเฉพาะบริเวณที่ร่างกายจะต้อง ทำงานอยู่ตลอดเวลาก็คือจุดที่เป็นหัวใจจุดที่เป็นตับที่แม้แต่เราหลับสมองอย่างเงี้ยเนาะตัวที่ต้องใช้พลังงานเนี่ยจะต้องใช้โคเอนไซม์ Q10 ตอนเราอายุน้อยๆโคเอนไซม์ Q10 ก็ยังทำหน้าที่อยู่ค่ะ แต่พอเราอายุเยอะๆ ตัวนี้มันจะลดลงแล้วยิ่งคนที่กินยาที่มีฤทธิ์ต่อจิตและประสาทเนี่ยเวลากินยาพวกนี้มันจะไปลด การทำงานของโคเอนไซม์ Q10 นะคะพอเรา กินยาเนาะเราก็จะรู้สึกเพลียเหนื่อยมือปลายมือปลายเท้าชาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเสิร์ฟตัวโคเอนไซม์ Q10 ได้เลยค่ะซึ่งตัวฮอทอนเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับตัวเซลล์ที่อยู่บริเวณอวัยวะหัวใจตับปอด สมองเนาะแต่ว่าเขายังมีส่วนผสมที่เขาใส่เข้าไปก็คือว่าไขมันตัวที่ดีอะค่ะ ผิวมะกรูดน้ำมันมะกรูดน้ำมันมะกอก รวมถึงสารสกัดจากทับทิมแล้วก็ตัวสมุนไพรฮอทอนเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงและเขามีงานวิจัยนะคะช่วยทำให้ท่อเลือดและหลอดเลือดฟื้นฟูช่วยทำให้เกิดการยืดหยุ่นของท่อเลือดและหลอดเลือดนะคะถ้าเราทานต่อเนื่องหลอดเลือดจะถูกฟื้นฟูโดยที่ ไม่มีการบาดเจ็บในระยะเขาเรียกว่าระยะยาวอะเนาะการทานพวกสารสกัดข้อดีก็คือว่าเขาช่วยฟื้นฟูท่อเลือดและหลอดเลือดและในขณะเดียวกันเขาให้พลังงานแล้วเขาก็ยังไปลดไขมันตัวที่ไม่ดีขจัดไขมันที่พอกที่ตับด้วยเนาะแล้วก็ช่วย เพิ่มไขมันตัวที่ดีเป็นไขมันตัวล้างอะค่ะเพราะในสูตรของฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยเขาใส่ฮอทอนที่เป็นสมุนไพรสมุนไพรพวกนี้เขามีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในรูปของไขมันอยู่แล้วเวลาเรามีไขมันเกาะตามหลอดเลือดหรือไขมันพอกที่ตับเราทานตัวนี้ได้เลยนะคะแล้วตัวไขมันดีอย่างน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกรูดพวกนี้ก็เป็นตัวไขมันที่ดีที่ทำให้เลือดของเรายืดหยุ่นนะคะก็จะไม่มีการติดขัดของท่อเลือดหลอดเลือดซึ่งมันอยู่ในกลไกที่เป็นสารอาหารนะตัวเบต้ากลูแคนแล้วก็ฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยสองตัวนี้จะเป็นสารอาหาร ซึ่งถ้าเราจะกินจากอาหารเดิมๆเนาะสมมติเราอยากได้เบต้ากลูแคนเราต้องไปทานเห็ดเราต้องไปทานของหมักของดองเทมเป้นัตโตะอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราต้องการโดสที่มันเข้มข้นและบริสุทธิ์การทานในรูปแคปซูลมันได้เพียวๆไงคะเช่นเดียวกับตัวฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 ก็เหมือนกันฮอทอนเนี่ยปกติถ้าเรากินทับทิม1ผล สิ่งที่ได้เราได้สารต้านอนุมูลอิสระก็จริงแต่ในผลทับทิมมันมีน้ำตาลเข้ามาด้วยหรือแม้แต่เราจะไปกินไขมันตัวที่ดีอย่างเงี้ย มันก็จะราคาสูงแล้วมันไม่ได้ออกฤทธิ์ ตามที่เราเขาเรียกว่าพุ่งตรงไปอย่างที่เราต้องการเพราะเวลาเขาวิจัยออกมาเนี่ยนะคะอย่างสารสกัดฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 เนาะเขามีการวิจัยเขาเอาน้ำมันจากน้ำมันมะกรูดจากที่อิตาลีนะทุกคนแล้วเขามีการทำวิจัยก่อนว่าเวลาหลังจากทาน6เดือนไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลยังไงกับคนที่ทานมันก็คือช่วยสามารถลด ไขมันเขาเรียกว่าเกาะตามหลอดเลือดเนาะช่วยเพิ่มไขมันตัวที่ดีช่วยทำให้คนที่มีภาวะท่อเลือดและหลอดเลือดเสื่อมสภาพเนี่ยฟื้นฟูได้อันนี้เขาจะมีงานวิจัยมาหมดแล้ว เขาวิจัยก่อนที่จะทำออกมาเป็นแคปซูลขายนะคะ2ตัวนี้แนะนำให้ทุกคนเนี่ยทานต่อเนื่องได้เลยค่ะแม้ว่าเราไม่ได้เป็นโรคทุกคนสามารถทานได้เพราะอะไรเพราะอย่างเบต้ากลูแคนเนี่ยทานไปเป็นการซ่องสุมกองกำลังที่เหมือนกับเราสะสมเสบียงทหารกำลังทหารเอาไว้ค่ะที่ทำให้เราไม่เสื่อมไม่แก่เร็วและภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะคะส่วนฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 ก็จะทำให้หัวใจของเราแข็งแรงไม่เพลียง่ายไม่เหนื่อยง่ายหลอดเลือดท่อเลือดฟื้นฟูนะ ส่วนอีกอันนึงก็คือ ตัวเทคโนโลยีเนาะเทคโนโลยี NRF2 NRF1 หรือแม้แต่โปรไบโอติกหรือใครจะทานเกลือดำถ้าทุกคนสามารถทานได้เอาไปใช้ในเพราะทั้งหมดที่เนกกล่าวไปเนี่ย เขาช่วยทำให้เกิดความเป็นด่างกับเลือดของเราเนาะเวลาที่เราทาน NRF2 ซึ่งเป็นนวัตกรรมในการซ่อมแซมยีนซ่อมแซมความบกพร่องของร่างกายขจัด สิ่งที่เป็นไขมันสิ่งที่เป็นไขมันพอกตับซึ่งตัว NRF2 เนี่ยจะเห็นผลแล้วก็มีงานวิจัยเยอะมากเลยค่ะทีนี้คนที่จะทาน NRF2 ได้อย่างเข้าอกเข้าใจเนี่ยนะคะ ต้องทำความ เข้าใจกันนิดนึงเนาะเพราะว่าคำว่าเทคโนโลยีเนี่ย มันไม่ใช่อาหารเสริม ไม่ใช่สารอาหารนะทุกคนเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับ กลไกที่อยู่ในแคปซูลเนาะแต่เขาจะไปเป็นเหมือนกับตัวที่ แก้ไขยีนในร่างกายของเราอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากิน NRF2 เข้าไป เราก็จะต้องกินสารอาหารเข้าไปด้วยเนกก็จึงแนะนำให้ทุกคนทานเบต้ากลูแคนและฮอทอนเป็นการกินสารอาหารบางทีเราไม่สามารถได้จากการกินปกติอย่างครบถ้วนนะคะแต่ตัว NRF2 เขาเป็นเหมือนกับวิศวกรที่เขาจะไปแก้ไขความบกพร่องจุดไหนตำแหน่งไหนมีปัญหามีความบกพร่อง เทคโนโลยีเนี่ยจะไปแก้ไขข้อมูลยีนแก้ไขข้อมูลที่มันมีความเสื่อมอยู่ในนี้เนาะส่วน NRF1 เนี่ยเขาก็เป็นตัวที่ เพิ่มประสิทธิภาพของตัว NRF2 แต่ว่า NRF2 เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มโปรตีนที่ฟื้นฟูตับเพื่อให้ตับปล่อยเอนไซม์ที่ดีท็อกตัวเองได้เนาะแล้วก็กระตุ้นให้ร่างกายปล่อยเอนไซม์ที่จัดการพิษจัดการสนิมพวกนี้นะคะส่วน NRF1 เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของโปรตีนที่กระตุ้นแล้วก็ซ่อม ตัวไมโตคอนเดรียนะคะซึ่งอันนี้คือนวัตกรรมทั้ง2ตัว ส่วนตัวโปรไบโอ โปรไบโอเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยฟื้นฟูลำไส้นะทุกคนระบบการดูดซึมเนาะ ถ้าทุกคนสามารถทานได้ full option จัดได้หมดเลยทั้งหมดที่พูดมาในทานทุกตัวนะคะ รวมถึงเกลือดำนี่ก็เอามาใช้ปรุงอาหารเนาะซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันมีฤทธิ์ทำให้เลือดของเราเป็นด่างทั้งหมดเลยค่ะทำให้เกิดออกซิเจนให้เลือดลมไหลเวียนเดินสะดวกเนาะ สำหรับใครที่